สตรีผู้เลอโฉมจนสะเทือนสามภพ กลิ่นกายหอมหวนที่แม้แต่พญาครุฑเจ้าเวหายังยอมสยบ แต่เมื่อความงามจนกลายเป็นชนวนสงครามแห่งการแย่งชิง แต่ผู้รับเคราะห์กลับเป็นหญิงสาวเพียงคนเดียว ที่โลกพร้อมใจกันตราหน้าเธอว่า หญิงแพศยา แต่ทุกคนถามเธอหรือยังว่าเธออยากเป็นไหม ติดตามได้ใน กากีอยากเล่าครับ
ประวัติศาสตร์จารึกชื่อของข้าว่า กากี หญิงแพศยาผู้มากรัก แต่มีใครเคยถามข้าบ้างไหม ว่าข้าอยากเป็นของใครหรือเปล่า หรือแท้จริงแล้ว ความงามและกลิ่นกายนี้ ไม่ใช่พรจากสวรรค์ แต่มันคือคำสาปที่นรกส่งมาลงโทษข้ากันแน่ ข้าไม่ได้เกิดจากครรภ์มารดาเหมือนมนุษย์ทั่วไป ท่านฤาษีเล่าว่าข้าถือกำเนิดขึ้นจากดอกมณฑาทิพย์กลางป่าลึก ข้าเติบโตมากับท่านฤาษีไร้เดียงสา ไม่รู้จักโลกภายนอก ร่างกายของข้ามีกลิ่นหอมของดอกไม้ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หอมจนกลายเป็นภัยมหันต์ วันหนึ่ง ท้าวพรหมทัตกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพาราณสี เสด็จประพาสป่า เพียงแค่สายลมพัดพากลิ่นกายข้าไปแตะจมูกพระองค์ ชะตาของข้าก็ขาดสะบั้น พระองค์ไม่ได้รักข้าที่หัวใจ แต่พระองค์หลงใหลในกลิ่นและรูปโฉมของข้า
เราประสงค์จะขอตัวนางกากีไปเป็นชายา หญิงสาวไม่ควรอยู่กับนักบวช
ท่านฤาษีไม่อาจขัดพระราชอำนาจ ข้าจึงถูกพรากจากป่า สู่กรงขังที่เรียกว่า วังหลวง
เมื่อถึงเมืองพาราณสี กากีถูกท้าวพรหมทัตกักขังไว้ในพระราชวังที่สวยงาม สำหรับคนภายนอก ใครๆต่างก็เรียกวังแห่งนี้ว่า วิมานบนดิน แต่สำหรับกากีแล้ว ที่นี่มันก็ไม่ต่างอะไรกับกรงทองที่ถูกปิดตายอย่างสมบูรณ์แบบ และพระองค์ออกคำสั่งเด็ดขาด ห้ามมหาดเล็กชายคนใดเฉียดกรายเข้ามาในรัศมีกลิ่นกายของนาง แม้แต่ก้าวเดียว และในทุกๆวัน ท้าวพรหมทัตทรงมาเสพสมความหอมจากกายมเหสีอย่างโหยหา แต่พอถึงวันที่7ความลึกลับกลับบังเกิด เมื่อกษัตริย์ผู้หลงไหลในตัวนางกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนกากีได้รู้ความจริงว่า ทุกๆ7วันจะมีชายหนุ่มรูปงามปริศนาเดินทางข้ามมหาสมุทรมาเพื่อเล่นสกาหรือหมากรุกกับท้าวพรหมทัตชายผู้ซึ่งกษัตริย์ไว้วางใจให้เข้าถึงพระราชฐานชั้นใน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น กากีจึงหาทางไปแอบดูชายผู้นั้นให้ได้
6 วัน พระองค์เสพสมจนหนำใจ แต่พอถึงทุกๆคืนที่7กลับทิ้งให้เราอยู่กับความเงียบงัน เราได้ข่าวจากนางกำนันว่า พระองค์ไปพบปะกับชายรูปงาม อยากรู้จัง ชายรูปงามผู้นั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร สงสัยต้องหาทางลอบไปดูด้วยตาตัวเอง ว่าชายผู้นั้นงามเพียงใด
เมื่อแสงอุษาจับขอบฟ้าในรุ่งสางของวันที่7กากีลอบย่างกรายติดตามท้าวพรหมทัตไปอย่างเงียบเชียบ ครั้นเมื่อถึงจุดหมาย นางแฝงกายอยู่หลังม่านแพร แลบมองไปยังอาคันตุกะลึกลับผู้นั้น ทันใดนั้น หัวใจของนางพลันกระตุกวูบด้วยความตื่นตะลึง ภาพที่ปรากฏแก่สายตา หาใช่กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ หรือปราชญ์ชราผู้ทรงภูมิ หากแต่เป็นบุรุษหนุ่มรูปงาม ราวกับเทพบุตรที่จำแลงกายลงมา ทันใดนั้น กลิ่นกายหอมกรุ่นของกากีโชยฟุ้งกระทบนาสิกของพญาครุฑจำแลงทำให้ชายหนุ่มหันมองตามที่มาของกลิ่นนั้นทันที เพียงเสี้ยววินาที ร่างกายกากีพลันร้อนเผาหัวใจดวงน้อยเต้นระรัวอย่างแรงที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน กากีดรุณีผู้ไร้เดียงสากำลังถลำลึกลงสู่ห้วงรักอย่างไม่รู้ตัว
เขาเป็นใคร ทำไมหัวใจของเราถึงได้เต้นแรงขนาดนี้ หรือนี่คือความรัก เรารักเขาหรือนี่
เมื่อเกมสกาจบลง เวนไตสาวเท้าก้าวออกจากท้องพระโรงด้วยหัวใจที่รุ่มร้อน เขาตัดสินใจแน่วแน่ นางจะต้องเป็นของเขา ทันใดนั้น ร่างจำแลงของบุรุษหนุ่มพลันสูญสลาย กลับคืนสู่ร่างที่แท้จริงแห่งพญาสุบรรณเจ้าเวหาผู้เกรียงไกร เขาโผทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า สยายปีกอันมหึมา บดบังดวงสุริยาจนสิ้นแสง นครพาราณสีที่เคยสว่างไสว พลันตกอยู่ในความมืดมิดดังราตรีกาล ลมพายุโหมกระหน่ำกึกก้องกัมมนาศฝุ่นตลบอบอวน ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีตายจ้าละวัน ท่ามกลางความโกลาหลนั้น พญาครุฑทิ้งตัวดิ่งลงมาจากเวหาดุจสายฟ้าฟาด ตรงเข้าโฉบอุ้มร่างกากีแนบแผงอก แล้วทะยานกลับขึ้นสู่ท้องนภา หายลับไปในกลีบเมฆเบื้องบน บินข้ามผ่านสีทันดอนที่กว้างใหญ่ เมื่อพญาครุฑอุ้มกากีมาถึงวิมานฉิมพลี ที่นี่ไม่ใช่กรงขังที่มืดมิดเหมือนในวังพาราณสี แต่มันคือปราสาทแก้วที่ลอยอยู่เหนือปุยเมฆ เชิงเขาพระสุเมรุเหนือดงงิ้ว กว้างขวางและงดงามราวกับความฝัน เมื่อถึงที่หมายพญาครุฑกลับคืนสู่ร่างหนุ่มรูปงามคนเดิมที่นางเคยแอบมองหลังม่านมุก พระองค์มิได้ใช้กำลังบังคับข่มเหง แต่กลับมอบความรักและเทิดทูนให้แก่นาง
สิ่งนี้หรือคือความรัก เราเพิ่งจะได้รู้ซึ้งถึงความหมายของมันก็วันนี้ วันที่มีท่านอยู่เคียงข้าง หาใช่วันเวลาที่ผ่านมาไม่
การเวลาณวิมานฉิมพลีผ่านไป6 วัน ภาพของตนเองที่ถูกจองจำจากท้าวพรหมทัตและนครพาราณสี ค่อยๆเลือนหายไปราวกับหมอกควัน ด้วยความรักของเวนไตยพญาครุฑหนุ่ม กลับมายังเมืองพาราณสี ความโกลาหลปกคลุมทั่วท้องพระโรง ท้าวพรหมทัตไม่อาจระงับความแค้นเคืองที่ถูกลูบข่มได้
นี่พวกเจ้าเฝ้าเวรกันแบบไหน ปล่อยให้มันหนีไปได้ ไปตามหามันมา ไม่งั้นข้าจะตัดหัวพวกเจ้าให้หมด
พระองค์ตะโกนสั่งการด้วยน้ำเสียงดุดัน นิ้วมือชี้กราดไปที่เหล่าทหารในกอง คำสั่งเฉียบขาดทำให้เหล่าทหารเรียบกุลีกุจอออกปฏิบัติการท่ามกลางความหวาดหวั่น
คนบ้าเดี๋ยวนี้
แต่ค้นหาอย่างไรก็ไม่พบ พระองค์ไม่ละความพยายาม พระองค์มีรับสั่งให้นาฏกุเวร คนธรรพ์หนุ่มรูปงาม มนุษย์กึ่งเทพที่มีภูมิปัญญาอันเฉียบแหลม ที่ปรึกษาคู่พระทัยของพระองค์ เข้าเฝ้า เพื่อมอบหมายภารกิจลับในการสืบเสาะหานางกากีให้เจอ และนำนางกลับมา
มีสิ่งใดไม่พอพระทัยฝ่าบาทหรือพะยะค่ะ ได้โปรดตรัสบอกหม่อมฉันด้วย
แต่ทว่าพระองค์กลับหารู้ไม่ว่า พระราชโองการในครั้งนี้เปรียบเสมือนการยื่นเนื้อเข้าปากเสือ เพราะนาฏกุเวรเองก็เฝ้าแอบมองและปรารถนาในตัวกากีด้วยเช่นกัน
ผู้ต้องสงสัยที่สุดอยู่ไม่ไกล แต่เป็นชายหนุ่มแปลกหน้าที่เล่นหมากรุกกับเขา
นาฏกุเวรตระหนักแน่แล้วว่า ชายปริศนาคู่ปรับสกาผู้นั้น แท้จริงคือเวนไต เทพเจ้าแห่งเวหาพญาครุฑผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ การจะชิงตัวกากีกลับคืนมานั้นมิใช่เรื่องง่าย เพราะต้องข้ามผ่านมหานาทีสีทันดร ทะเลกรดอันกว้างใหญ่ หนทางเดียวที่จะทำได้ต้องอาศัยพญาครุฑพาไปเท่านั้น และแล้วเวลานั้นก็มาถึง เมื่อครบ7 วัน เวนไตได้ปรากฏกายเพื่อมาเล่นสกาดังเคย แต่ไม่สนุกสนานเหมือนเดิม ด้วยใจพะวงคิดถึงแต่กากี เมื่อเล่นเสร็จจึงรีบขอตัวกลับ แผนการก็เริ่มต้นขึ้น นาฏกุเวรที่รออยู่ได้จำแลงตนเป็นตัวไร แฝงเร้นซุกซ่อนในขนของพญาครุฑโดยสารข้ามฟากฟ้าลักลอบเข้าสู่วิมานฉิมพลีโดยไม่มีใครรู้
เหตุไฉนท่านพี่จึงปักใจที่จะไปเล่นสกาถึงเพียงนั้น ทั้งที่น้องพร่ำวอนขอให้ท่านอยู่เคียงข้าง เพียงวันเดียวที่ต้องห่างจากอกท่าน วิมานฉิมพลีที่กว้างใหญ่นี้ ก็กลับดูเงียบเหงาและอ้างว้างจนน้องแทบขาดใจ
ขณะนั้น นาฏกุเวรเฝ้าดูความรักของกากีกับเวนไตยด้วยความอิจฉา แล้วโอกาสก็มาถึงเมื่อพญาครุฑบินออกจากวิมานฉิมพลีไป ปล่อยให้กากีอยู่เพียงลำพัง นาฏกุเวรคืนร่างเป็นคนธรรพ์รูปงาม นางตกใจมากเมื่อพบนาฏกุเวรที่นี่ ด้วยนาฏกุเวรหลงรักกากีอยู่แล้ว จึงใช้โอกาสนี้ออกอุบายว่า ท้าวพรหมทัตให้ข้ามาพาเจ้ากลับไป แต่หากเจ้าประสงค์จะอยู่ที่วิมานฉิมพลีนี้ เจ้าต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน ข้าขอเพียงเชยชมกลิ่นหอมของกายเจ้าสักครั้ง แล้วเราจะทูลท้าวพรหมทัตว่าไม่พบเจ้าที่นี่
นี่มันอะไรกัน เหตุใดพวกเจ้าต้องบีบบังคับข้า ข้าไม่อยากกลับไป ข้าไม่เคยรักพระองค์ แม้แต่เจ้า นาฏกุเวร ข้าก็ไม่ปรารถนา ข้าไม่รู้จะทำอย่างไร เมื่อท่านพี่เวนไตยก็ไม่อยู่ หากข้าขัดขืน ข้าจะมีหนทางใดไปต่อกรกับคนธรรพ์ผู้นี้ได้เล่า
กากีแสดงท่าทีมิยินยอม นาฏกุเวรมนุษย์กึ่งเทพจึงใช้เวทมนต์ด้วยการบรรเลงเพลงให้หลงใหล กากีตกอยู่ในภวังค์ของมนตรา ที่สุด กากีก็ถูกนาฏกุเวรเชยชม เมื่อมนตราถูกคลายลง กากีนางรู้สึกตัวก็เสียใจมากที่ต้องตกเป็นของนาฏกุเวร แต่ก็มิอาจบอกใครได้
หากแม้นท่านพี่เวนไตยล่วงรู้ถึงรอยมลทินนี้ ความรักที่ท่านมอบให้ข้าคงมลายสิ้น กลายเป็นความชิงชัง ข้าจำต้องฝังความลับนี้ไว้ให้ลึกสุดใจ แต่กับนาฏกุเวรเล่า วาจาของชายเจ้าเล่ห์ผู้นั้นจะเชื่อถือได้สักเพียงใด ข้าหวาดหวั่นเหลือเกินว่ามันจะตระบัดสัตย์
เมื่อครบกำหนด 7 ทิวา นาฏกุเวรจำแลงกายกลับเป็นตัวไร ซุกซ่อนในขนของพญาครุฑ ข้ามผ่านมหานทีสีทันดรกลับคืนสู่นครพาราณสี ทันทีที่ถึงก็รีบเข้าเฝ้า คนธรรพ์เจ้าเล่ห์ได้ทูลรายงานด้วยใบหน้าอันเศร้าสลดแสร้งปั้นน้ำเป็นตัวว่า นางสุขสบายดีกับพญาครุฑ แต่ครั้นเมื่อพบตน นางกลับแสดงกิริยายั่วยวนและบีบบังคับข่มขู่ หากเขาไม่ยอมร่วมอภิรมย์ด้วย นางจะแจ้งแก่พญาครุฑให้สังหารเขาเสีย สิ้นคำ ท้าวพรหมทัตทรงกริ้วจัด และทรงตรัสด้วยสุรเสียงอันดุดันว่า
เอ็งไปเอาตัวนางผู้หญิงสามผัวมา กูจะลงโทษมัน
นาฏกุเวรรับบัญชา เมื่อเกมสกาเริ่ม นาฏกุเวรดีดพิณพร้อมขับขานบทเพลงด้วยท่วงทำนองที่หวานซึ้ง แต่เนื้อหาในเพลงกลับแหลมคมดังมีดกรีดแทงใจ บทเพลงนั้นพรรณนาถึงความงดงามภายในวิมานฉิมพลีอย่างละเอียดละออ ราวกับผู้ร้องเคยไปเยือนด้วยตนเอง มิหนำซ้ำยังบรรยายถึงรสสัมผัส กลิ่นกาย และตำหนิไฝฝ้าในที่ลับบนเรือนร่างของนางกากีได้ถูกต้องแม่นยำทุกประการ เวนไตยรู้ทันทีว่ามันคือเรื่องจริง เขาโกรธจนไม่อาจทนฟังได้อีก เวนไตยจึงขอตัวกลับวิมานฉิมพลีด้วยเพลิงโทสะ เมื่อถึงที่หมาย เขาคาดคั้นกากีอย่างหนักจนนางยอมจำนน แม้นางจะร่ำไห้อ้อนวอน และพยายามอธิบายเหตุผลเพียงใด เขาปฏิเสธที่จะฟังคำแก้ตัวใด ๆ และตัดสินใจนำตัวนางกลับไปส่งคืนแก่ท้าวพรหมทัตในทันที และเมื่อนางกลับถึงมือสามีเก่า ท้าวพรหมทัตผู้ซึ่งไฟแค้นยังลุกโชน พระองค์สั่งให้นำตัวนางใส่แพลอยไปกลางมหาสมุทร
มหาสมุทรช่างกว้างใหญ่ ชีวิตเราคงต้องสิ้นลงที่นี่กระมัง นั่น เรือ มีเรือแล่นมา ข้าต้องขอความช่วยเหลือ เอาเถอะ ไม่ว่าชะตากรรมบนเรือลำนั้นจะเป็นเช่นไร ก็ยังดีกว่าต้องนอนรอความตายอยู่กลางทะเลลึกแห่งนี้
และแล้วกากีก็ได้รับความช่วยเหลือจากนายสำเภาทว่าความงามและกลิ่นกายหอม กลายเป็นหายนะอีกครา เมื่อสายตาของนายสำเภาและเหล่าลูกเรือที่จ้องตาเป็นมันด้วยเพลิงราคะ คราวนี้นางจะหันหน้าไปพึ่งใครได้
เราจะทำยังไงดี เรากลัว เราคงต้องยอมเป็นเมียในเรือ ให้เขาปกป้องเราให้ปลอดภัยจากชายทั้งลำเรือ น่าจะดีที่สุด
เคราะห์กรรมไม่จบไม่สิ้น เรือสำเภาถูกโจรสลัดปล้น และหัวหน้าโจรจับนางกากีขืนใจ และไม่ยอมแบ่งให้เหล่าสมุนโจรเชยชมเหมือนทุกครั้ง ในที่สุดก็เกิดการแก่งแย่งและฆ่าฟันกันเอง กากีฉวยโอกาสนี้หนีเข้าป่าเพื่อเอาตัวรอดไปตายเอาดาบหน้า
คมดาบหยุดลงแล้ว แต่ชะตากรรมของข้ายังไม่สิ้นสุด พวกมันตายเพราะตัณหาที่มีต่อข้า ความงามที่ข้าเคยภูมิใจ วันนี้มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ข้าอยากจะทำลายทิ้งให้สิ้นซาก ข้าอยากจะซ่อนมันไว้ ซ่อนตัวตนของข้าไว้ในป่าลึกนี้ตลอดกาล
กลิ่นกายนาง บางคราก็เป็นภัย แต่บางครั้งก็เป็นคุณ มันนำพาท้าวทศวงศ์มาพบนางกลางป่าดงดิบ และเปลี่ยนชีวิตคนจรให้กลายเป็นราชินีแห่งไพศาลี นางเลือกที่จะปิดปากเงียบ มิยอมให้ความจริงในอดีตมาทำลายชีวิตใหม่ที่เพิ่งได้มา แม้จะต้องอยู่อย่างหวาดระแวง หันมาทางเมืองพาราณสี หลังจากเหตุการณ์ลอยแพไปได้ไม่นาน ท้าวพรหมทัตทรงตรอมพระทัยอย่างหนัก จนพระองค์ทรงพระประชวรและสวรรคตในเวลาต่อมา โดยไม่มีรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ และเมื่อบัลลังก์ว่างลง เหล่าเสนาอมาตย์ต่างเห็นพ้องว่านาฏกุเวรเหมาะสมที่สุด จึงอัญเชิญขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของพาราณสี ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของนาฏกุเวร เขาส่งคนออกตามหาทั่วสารทิศเพื่อตามหากากี มเหสีเก่าของเจ้านายผู้ล่วงลับ กลับมาเป็นมเหสีของตนเอง
มีข่าวว่าพระนางกากีอยู่ที่ไพศาลี จงไปอัญเชิญนางกลับมา
นาฏกุเวรไม่รอช้า ส่งสารถึงกษัตริย์เมืองไพศาลี ทวงของรักคืนอย่างไม่เกรงใจ โดยสารนั้นระบุว่า นางกากีคือนางในที่ลอบหนีไปจากพาราณสี และท้าวทศวงศ์
เป็นไปไม่ได้
ควรรีบส่งตัวนางกลับมา
พวกเขาทำแบบนี้ไม่ได้
มิฉะนั้น กองทัพของพาราณสี
เกิดอะไรขึ้นเพคะฝ่าบาท
จะบุกไปยึดเมืองไพศาลี ท้าวทศวงศ์ทรงปฏิเสธคำขอของนาฏกุเวร นาฏกุเวรจึงยกกองทัพพาราณสีบุกเมืองไพศาลีทันที กองทัพทั้งสองเข้าต่อสู้กัน กองทัพพาราณสีไม่สามารถเอาชนะกองทัพไพศาลีได้ นาฏกุเวรจึงใช้ทั้งกำลังทหารและมนต์คนธรรพ์ในการกดดัน จนสุดท้ายท้าวทศวงศ์เกรงว่าเมืองจะต้องล่มสลาย เพราะผู้หญิงเพียงคนเดียว ก็จำต้องยอมส่งตัวนางกากีคืนให้แก่พาราณสี
ข้ากลับมาเป็นราชินีแห่งพาราณสีอีกครั้ง ทั้งที่ข้าไม่ต้องการ แต่นี่คือรางวัลหรือบทลงโทษกันแน่ โลกจะจดจำว่าข้าคือนางกากี หญิงที่ผู้ชายแย่งชิงกันทั้งแผ่นดิน และตราหน้าว่าเป็นหญิงแพศยามากรัก แต่มีใครรู้บ้างไหม ว่าข้าต้องการหรือไม่